อ้าวสวัสดีครับ <chuckles>
ครับ อันนี้ทางสั้น
นิทานสั้นวันนี้นำเสนอ แห่ขันหมาก
แห่ขันหมากนะครับ
อืม
เป็นยังไงอาจารย์เรื่อง
ก็จะมีอยู่ผัวเมียคู่หนึ่ง มีอาชีพทำนา อาชีพทำนา เขาก็ทำนาทุกวันทุกวัน นี้เมียแกก็สวยไง
อ่า
เออก็สวย
<coughs>
ส่วนมากทำนาแกก็จะจะอยู่แต่ข้างหลังเมียไง คอยมองเมียว่า เออ ว่าจะมีอะไรมาทำอะไรนะ ก็จะอยู่แต่ข้างหลัง
หึงเมีย
เออเมียทำเวลาดำนาทำนา
ครับ
มีอยู่วันหนึ่ง คืนนั้นฝนมันตก
อืม
ฝนมันตกที่นาน้ำมันก็เยอะ น้ำมันเยอะทีเนี้ย ก็เช้ามาก็พากันไปทำนา ไปดำนา น้ำมันเยอะเมียมันก็ใส่ผ้าถุงใช่ไหมล่ะ
อ่า
ใส่ผ้าถุงมันก็กลัวผ้าถุงมันเปียก
<laughs>
มันก็ถกผ้าถุงขึ้นขึ้นสั้นๆสูงๆนี่แหละ
และสวยด้วย
เออ แล้วเผอิญวันนั้นก็มีไอ้ขบวนขันหมากแห่ผ่านมา ที่นามันติดกับถนนไง
<laughs>
ขบวนขันหมากมันก็แห่ผ่านมา ทีเนี้ย เมียก็ก้มดำนาใช่ล่ะ ก้มดำนา ไอ้ผัวมันก็เห็น
อ่า
เห็นทีเนี้ย เห็นของเมียไง
เอาเห็นเมียเนี่ย
เออ
ถกผ้าถุงขึ้นเนี่ย
เออ ก็กลัวไอ้พวกแห่ขันหมากมันเห็นใช่ไหมล่ะ มันก็ มันก็ร้องตะโกนบอกเมียมัน โพฮีโพฮีโพ
โผล่ฮิโผล่แล้ว
ไอ้ไอ้พวกแห่ขันหมาก ได้ยินใช่ไหมล่ะได้ยินมันมา
อ่า
มันก็แงะมาเห็นกันก็
อ่า
ฮิว
<laughs> ไอ้วงแห่ขันหมากร้องตอบเลยฮิว
ไอ้เมียมันไม่ได้ยิน
อ๋อ
มันก็ร้องอีก โฮพี่โพฮีโพฮีโพ
เออว่ามีเรื่องดี
ตั้งแต่นั้นมาแห่ขันหมากมันก็มันก็มีโหหิ้วเลย
<laughs> อ๋อที่มาของโหหิวขันหมาก
เออ
<laughs> ความรู้ใหม่
ถ้าชอบก็กดติดตามกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ <laughs> นิทานสั้นสองหนุ่มฮากระจาย <laughs>